สวัสดีครับ พบกับผมนะครับผมเซลปุ๊ครับจากบริษัทเรืองชัยมอเตอร์นะครับ วันนี้ครับพามาดูตัว ที ที สามจุดห้าศูนย์ ครับผมออปชั่นพิเศษ นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถขนาด สี่สิบเก้า แรงม้า รถ สาม สูบนะครับ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังครับผมสำหรับรุ่นนี้เป็นที่นิยมณตอนนี้นะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับรอบเครื่องที่กำหนดนะครับจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับหรือที่ หนึ่งพันสามร้อย รอบ ต่อนาทีนะครับคันนี้ นะครับ ส่วนชนิดของกรองนะครับผมเป็น แบบแห้งสอง สองชั้นนะครับ แล้วก็มีกรองแก้วให้ด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ อ่ามีกรองแก้วด้วยนะครับ กรองแห้งแบบสองชั้น ส่วนภายนอกนะครับออปชั่นตัวนี้นะครับจะเป็นดันดินของ เอส เค นะครับ อ่า เป็นดันดินของ เอส เค ส่วนผานหลังนะครับ จะเป็นผานของ ซี เอ็ม ที ครับ เป็นผานหก ซี เอ็ม ที ครับหรือว่า ลูกค้าคนไหนที่จะใช้ผานห้าก็ได้ครับมีทั้งสองแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นผานห้าหรือว่าผานหกนะครับ ส่วนความเร็วของ พี ที โอ นะครับก็จะอยู่ที่ เป็นแบบอิสระนะครับ ห้าร้อยสี่สิบรอบต่อนาทีนะครับที่รอบเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน สิบหก รอบต่อนาทีนะครับระดับ พี ที โอ นะ คัดเป็นแบบสองแผ่นนะครับแยกอิสระนะครับ ส่วนหลังคานะครับก็จะเป็นแบบใหม่นะครับหลังคา หลังคาตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นเหล็กกลมนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กกล่องซึ่งเพิ่มความแข็งแรงให้กับ หลังคา คันนี้ก็จะเตรียมส่งให้สำหรับลูกค้านะครับคันนี้ มีกระจังหน้าให้นะครับมีสปอตไลท์เพิ่มขึ้นมาอีกสองดวงนะครับแล้วก็จะมี ครอบข้างนะครับกันรอยให้ด้วยนะครับผมคือตัวนี้นะครับ ส่วนเพลาต่างๆนะครับเพลานะครับเป็นเพลาตรงนะครับรถคันนี้ สามจุดห้าศูนย์ เพลาตรงครับ ดูจากด้านหลังนะครับเป็นเพลาตรงคานหน้าก็เป็นแบบตรงนะครับ มีกระบอกน้ำไว้สำหรับใส่น้ำนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีกล่องเครื่องมือนะครับกล่องเครื่องมือก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม กล่องเครื่องมือนะครับ ส่วนระบบทำงานนะครับของปุ่ม control ต่างๆนะครับ ตามที่ลูกค้าได้เห็นนะครับนี่คือปุ่มสีเหลืองนะครับเป็นบังคับ control ใบมีดหลัง เป็นผานหลังนะครับ ใช้ยกลงควบคุมด้วยมือนะครับส่วนปุ่มสีแดงนะครับผมจะเป็นตัว Draft Control นะฮะก็คือปรับระดับความลึกของตัวผาน หลังนะครับ สามารถปรับได้นะฮะแล้วก็จะมี เป็น Lift-O-Matic นะครับ ผานขึ้นลงแบบอัตโนมัตินะฮะก็คือ กดแค่ปลายนิ้วนะครับผม ผานก็จะยกขึ้นยกลงเองโดยอัตโนมัตินะครับใช้ควบคู่กับ Draft Control นะฮะส่วนด้านข้างนะครับจะเป็นอ่า อ่า control ใบมีดหน้านะครับตอนนี้ก็จะมีอ่าพิเศษขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับตัว ควบคุมใบมีดหน้านะครับตัวนี้นะครับ สามารถล็อกได้นะครับ ล็อกได้ณที่นี้หมายความว่าก็คือล็อกเวลาที่ปรับที่ดินที่นานะครับก็จะ เวลาถอยนะครับก็จะเอาใบมีดลงนะครับก็เราสามารถล็อกไว้ได้เลยนะครับ ดึงมาด้านหน้านะครับล็อกไว้นะฮะ ปรับได้นะครับผมอันนี้คือพิเศษขึ้นมา ครับ โอเคครับส่วนเรื่องของราคานะครับถ้ารวมอุปกรณ์สองชิ้นนะครับผมรวมเรื่องของราคาเนี่ย จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับรวมอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์สามชิ้นเนี่ยก็จะเพิ่มลอตเตอรี่เข้าไปด้วยก็ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนรถก็แล้วแต่ละเดือนครับโปรโมชั่นแต่ละเดือนเรื่องของเงินช่วยในเรื่องของซื้อสดหรือว่าซื้อผ่อนนะครับจะอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทนะครับบางเดือนก็จะเป็น แปดหมื่น เจ็ดหมื่น ก็แล้วแต่บางเดือนครับโปรโมชั่นแบบได้แล้วก็จะมีช่วงโปรของฟรีดอกเบี้ยนะครับ ฟรีดอกเบี้ยเราก็มีแต่ว่าจะเป็นการส่งระยะสั้นนะฮะ ใครที่ไม่อยากเสียดอกเบี้ยนะครับก็จะดาวสูงนิดนึงที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถสอบถามได้นะครับที่บริษัทเรืองชัยมอเตอร์นะครับ อยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ